สวัสดีครับผมก็โพจากดีห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ The ห้าสิบห้า Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ครับผม อันนี้เราก็เป็น อี พี วิเคราะห์ก่อนเกมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดสัปดาห์นี้เนาะ
อ่ะครับผม
อ่าอันนี้เราก็อัปเดตกันวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายนอ่าเพราะว่าแมตช์นี้ทั้งนิวคาสเซิลและแมนยูเล่นวันอาทิตย์
อืม ใช่ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าแมนยูนี่ติดจากศึก ยุโรปนะศึกฟุตบอลยูโรปาลีกก็เลยต้องลงเล่นเป็นวันอาทิตย์
อ่ะใช่เลยครับ
ส่วนนิวคาสเซิลได้พักมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ
อืมโอ้โห
เออกระโพดบอกได้ชาร์จพลังแล้วพักมาหนึ่งอาทิตย์
เต็มที่
อ่า
<laughs> ครับ
หลังจากช่วงนี้นิวคาสเซิลฟอร์มแรงเหลือเกิน
โอ้โหนะ
ใช่ไหม ชนะอาร์เซนอลมานัดล่าสุดก่อนหน้านั้นก็ชนะเชลซีในศึกคาราบาวคัพ
นั่นน่ะ ใช่ใช่ อะ
อ่า
ครับ
โอเคครับอ่ะดูกันครับเกมนี้นิวคาสเซิลจะเป็นยังไงบ้างอ่าเกมนี้นิวคาสเซิลไปเยือนใครครับข้าวโพด
ครับ อะไปเจอ Nottingham Forest เลยครับผมอือหือ
โอ้นี่คุณเจอแต่ของแข็งติดๆกันเลยนะ
โอ้โห
ต้องบอกว่าช่วงนี้วินาทีนี้นี่ฟอเรสนี่ถือว่าโหดมากเลยนะ
โอ้โห โคตรเดือดนะครับบอกตรงๆ ครับ
เออ
<laughs>
ครับผมอ่าก็เล่นเป็นวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนเวลาสามทุ่มตรง
ครับ ครับ อ่า อะใช่ครับไม่ดึกไม่ดึก
อ่า ความพร้อมของนิวคาสเซิลเออไม่ดึกไม่ดึกอ่าข้าวโพดบอกสบายแล้วดูสามทุ่ม
ครับ ครับผม
อ่าความพร้อมของนิวคาสเซิลเป็นยังไงบ้างครับข้าวโพด
โอ้ขุมกำลังหลักๆก็ยังอยู่ครบครับแต่ก็ขาดเนี่ยสเวนบอตแมนอะไรแมตต์ทาร์เก็ตอ่าทาง อ่า
ทิปเปีย
อาทิเปีย รัสเซลอย่างเงี้ยครับผมอืมยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ
ครับ อืม ครับผมอ่ะก็ต้องมารอดูนะเพราะว่านิวคาสเซิลส่วนใหญ่ก็ตัวหลักๆก็คงผมว่าก็น่าจะเป็นชุดเดิมจากนัด
ครับ ที่แล้ว
อาร์เซนอลเนาะ
ใช่ <laughs> ครับผม
อืม สัปดาห์ก่อน
ครับ
ครับผมอ่ะ คราวนี้ผลงานนัดล่าสุดอ่ะของนิวคาสเซิลก็อย่างที่เราคุยกันชนะอาร์เซนอลหนึ่งศูนย์
ครับ ครับ อ่า
ของฟอเรสต์เป็นยังไงครับข้าวโพด
พอเลสก็จัดหนักมาไงครับชนะเวสต์แฮมไปสามต่อศูนย์ครับแต่ก็เวสต์แฮมก็มีใบแดงไปด้วย
อ่า ก็ต้องบอกเวส
ครับ
ใช่
ครับ
ก็ต้องบอกฟอเรสต์ยิงยิงเวสต์แฮมเละ แล้วผมบอกเลยนะว่าเกมนี้นิวคาสเซิลคุณน่ะระวังคริสวูดเลย
โอ้โห นั่นน่ะดิครับผม โอ้
คริสวูดกำลังฮอตมากๆอ่ะอืม
<laughs> ใช่ ครับผม
เรารูปร่างสูงใหญ่ด้วยคือมันเขาเรียกว่าคริสวูดไม่ได้เก้งก้างอ่ะ
อืม เข้าบอลนี่แบบโอ้โหไวด้วยครับอืม
อืม ครับผม
ครับ
ก็ไม่รู้สิอย่างที่ผมบอกเขาโพดอะว่าก็แอบเสียดายนะนิวคาสเซิลปล่อยคริสวูดเร็วไปอะ
ใช่ มีก็มีเอเลียตแอนเดอร์สันอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อ่าเอเลียสเอเดอร์สันก็ได้เจอทีมเก่าอีก
ครับ ใช่
แล้วเดี๋ยวคุณเจอทั้งทัสสัน
แมตเซล แมตเซลก็เคยอยู่
เออ
นิวคาสเซิลมาแป๊บหนึ่ง
อืม
ครับ
ครับผม
อืม
แล้วเดี๋ยวคุณเจอทั้งอะไรนะฮัตสันโอดอยมอร์แกนกิฟส์ไวท์
โอ้ นั่นแหละครับผม
นี่อีลังกานี่หูเนี่ยหน้าฟอเรสนี่โหดทั้งนั้นเลยนะช่วงเนี้ย
อีลังกา ใช่ ครับ
อ่าโหดไม่โหดก็ดูสิฟอเรสอยู่อันดับสามในตารางคะแนน
โอ้แล้วบวกไปเจ็ดนะครับผมตอนนี้การยิงเขา
ชนะห้าเออ
อืม
ใช่
ครับ
มีสิบเก้าคะแนนส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับสิบเอ็ด
ครับ ครับ ครับ
มีสิบห้าคะแนน
อืม
ก็ต้องบอกว่าโหผลงานฟอเรสนี่ถือว่าโอเคเลยแพ้เพียงแค่นัดเดียวอ่ะ
ครับอืม โหดจริงๆครับสถิติครับ
อืม อ่าก่อนเกมเป็นไงข้าวโพดเกมนี้กลุ้มใจไหมในการไปเยือนฟอเรสที่ซิตี้กราว
ก็นิดนึงนะครับเพอเขาอันดับเนาะ
อืม
ครับผมเว้ยแต่เราสู้ทางเชลซีทั้งอาร์เซนอลมาได้ก็น่าจะผ่าน ครับอืม
อืมแต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันต่างกันข้อหนึ่งคือนิวคาสเซิลไม่ได้เล่นในบ้าน
อะนั่นแหละครับ
อ่าเพราะว่าทั้งทั้งนัดเชลซีกับอาร์เซนอลที่ที่ผมบอกอ่ะนิวคาสเซิลจุดแข็งอ่ะคือที่เซนต์เจมส์ปาร์คอันนี้ยอมรับเลย
อืม อะในบ้าน ครับ
อ่าแต่หลังๆเกมเยือนของนิวคาสเซิลผมว่าก็ ก็ต้องดูอ่ะ <laughs> ก็ถือว่าแบบฟอร์มอาจจะไม่ค่อยได้ดีมากอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าใช่ ครับ
อืม อ่าโอเคครับข้าวโพดคาดการณ์สิบเอ็ดคนแรกเกมนี้ของนิวคาสเซิลเป็นยังไงมั่งครับ
ครับ ครับ อะก็พิวสาประตูครับเป็นนิกโป๊ครับอะแผงกองหลังอ่าจับคู่กันก็มีแชร์กับบาอาเบิร์นนะครับแล้วซ้ายก็เป็นฮอครับขวาเป็นลิฟาเมนโตครับ
ครับ
กลางเป็นบูโน่กิมาไลท์อ่าทางซ้ายเป็นวิลล็อกครับขวาเป็นลองสตาฟ
อืม
หน้าเป้าเป็นอ่าเล็กซ์เนอร์อีซักแล้วก็ทางซ้ายเป็นโจลิงตันขวาเป็นกอร์ดอนครับอืม
อืม อันนี้ก็คือชุดเดียวกับที่ชนะอาร์เซนอลเลยหนึ่งศูนย์
ใช่ใช่ครับผม
อ่าแต่ว่าพอเล่นจริงๆวิลล็อกกับโจลิงตันอาจจะสลับกันถูกไหม
อะบางทีก็สลับกัน
อันนี้ตามแผนนัดอาร์เซนอลอ่า
ใช่ใช่
วิลล็อกอาจจะขึ้นมาเล่นหน้ามากกว่าโจลิงตันโจลิงตันอาจจะถอยลงไปช่วยกองกลางเยอะกว่า
ครับ ช่วยเกมรับ อืม
อ่าครับหรือวิลล็อกกับกอร์ดอนนั่นไม่รู้นะนัดที่แล้วผมดูกับอาร์เซนอลก็มีสลับฝั่งกันด้วยวิลล็อกบางทีก็ไปขวากอร์ดอนมาซ้ายก็มี
ครับ อะใช่สลับกันแบบโอ้
อ่า
ได้ได้ทดแทนได้กันหมดเลยครับผม อืม
ครับผม อ่าก็ต้องถือว่าชุดนี้ของนิวคาสเซิลผมว่าตอนนี้กำลังมั่นใจอ่ะทั้งลุยส์ฮอลทั้งลิฟราเมนโตเนาะ
โอ้โห ใช่สุดๆครับครับแล้วก็ฮอนี้ก็ติดทีมชาติไปแล้วด้วยครับ
กำลังเล่นดีเลย ครับผมอ่า
อืม ครับ
อ๋อลุยส์ฮอลเพิ่งติดทีมชาติอังกฤษไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่า
อ่า
ครับ
โอเคครับอ่ะคราวนี้มาดูคู่แข่งของคุณกันบ้าง Nottingham Forest เล่นในบ้าน
ครับ อ่า
ก็ต้องบอกว่าเล่นจากแผงกองหลังเนี่ยแหละ มีทั้งไอน่านัดที่แล้วไอน่าก็ทำไปหนึ่งประตูอันนี้ก็คือเป็นผังนัดเวสต์แฮมนะครับ
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็มีแผงกองหลังอย่างมิเลนโควิกกับมูริโลอันนี้ถือว่าโอ้โห
อ่ะ โอ้
อ่าแบ็กซ้ายมีอเล็กซ์โมเรโนอีก
โอ้โห
ผมว่าโอ้ไม่ธรรมดาบอกแล้วฟอเรสต์ชุดเนี้ย
ครับ กองกลาง
อ่ากองกลางมีทั้งเยสกับโดมิงเกส
อ่ะตัวเยสเนี่ยผมกลัวเขายิงเขายิงกองอ่ะยิงแถวสองมากเลยยิงหนักมากครับอืม
อ่าแล้วเนี่ยแหละ ครับ
ครับ
อ่า ก็ต้องระวังนะเกมนี้บรูโน่กับทางด้านของลองสตาฟอาจจะต้องตามดีๆหน่อยในตำแหน่งมิดฟิลด์เนาะ
อ่ะ ใช่ใช่ ครับอืม
แต่นี่สิตัวลุกเขานี่สิอย่างที่เราคุยกันมาลังก้ากิฟส์ไว้สันโอดอยคริสวูดหน้าเป้า
โอ้โห นะ หนักใจเลยครับข้างหน้าเนี่ยครับอืม
เขาโพดกลัวใครสุดในในในแผงนี้ของถ้าสมมุตินะสิบสิบเอ็ดคนแรกของฟอเรสออกมาชุดเนี้ย
ครับ เอ่อ ถ้าชุดนี้ออกมาก็ฮัดสันโอดอยแล้วกันเพราะเขาแบบมีรูปร่างใหญ่แล้วก็แบบถ้ามาเจอก็น่าจะเจอลิฟาเมนโตที่แบบรูปร่างเล็กกว่านะครับว่าเขาอาจจะมีการเบียดอะไรแต่ก็ลองลงมาก็เป็นคิดรูทแน่นอนครับ
อืม อืม ครับ อืม
อาจต้องเอาอ่าทางเบิร์นไปประกบแบบ ติดเลยครับ
อืมก็คือรูปร่างสูงใหญ่เหมือนกันเนาะแล้วฮัตสันโอดอยนี่เร็วด้วยประเด็น
อืม ใช่ เร็วครับแล้วก็ใหญ่
เออคมด้วยลูกยิงโค้งๆเนี่ยตัดจากซ้ายเข้าเท้าขวาเนี่ย
ครับ อื้อหือ ครับ
อ่านอกจากนั้นตัวสำรองฟอเรสก็น่าสนใจอ่ะเอเลียตแอนเดอร์สันอย่างที่เขาโพดบอกอดีตเด็กเซิน
โอ้โห ครับ
เออจริงๆที่เป็นคนหนึ่งที่ผมบอกเขาโพดว่าแบบไม่น่าขายเลยอะเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยเนาะ
นั่นนะครับ เสียดายมากเพราะของเรามันต้องมีตัวจี๊ดๆทักตัวหนึ่งแบบอยู่หลอกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ
อืม ครับ
อ่านอกนั้นเขามีใครอีกเนี่ยอโวนิยี่นี่ที่เขาโพดชอบมากฤดูกาลที่แล้ว
เออโอ้ดียี่ โอ้ โอ้โห
แต่ฤดูกาลนี้โดนคริสวูดบุกเบียดเรียบร้อย
ครับน่า
อ่า
ครับ
นอกนั้นก็มีที่น่าสนใจก็มีอ่าอย่างเนโกวิลเลียมอ่าอย่างนี้ก็เป็นต้นเนาะ
อ่าเนโกวิลเลียม
จริงๆฟอเรสเขามีอีกคนหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่านัดเนี้ยจะกลับมาได้หรือเปล่าก็คือเจมส์วอร์ดพลาวส์
โอ
ชื่อคุ้นๆไหม้
ใช่เลยต
ตัวฟรีคิก
ัวพีคิกเฮ้ยเดี๋ยว
เออ
โอ้มีด้วยนี่
เออ
<laughs> ครับ
ใช่ฟอเรสเขามีเจมส์วอร์ดเพลาด้วยนะย้ายมาจากทางด้านอะไรนะเวสต์แฮมมั้งถ้าล่าสุดเออ
เออ อืม
ก็ต้องมารอดูถ้าเจมส์วอร์ดเพลากลับมาเกมนี้อาจจะแบบเปลี่ยนสำรองลงมานี่มีตัวตั้งเตะคนหนึ่งอีก
ครับ ตาย
ต้อง
<laughs> ครับ
ผมผมยอมรับว่าชุดเนี้ยทางด้านของนูโน่เอสปิริโตซันโตอ่ะกุนซือฟอเรสอ่ะ
ครับ
เขาทำทีมค่อนข้างลงตัวนะผมว่านะในแต่ละตำแหน่งอ่ะ
โอ้โห ใช่ครับ
อืมคือเล่นเล่นดีเกือบทุกตำแหน่งเลยอ่ะเออเออมีเนโก้วิลเลียมอีกเนโก้วิลเลียมอดีตเด็กลิเวอร์พูล
ครับ
อันนี้ก็อันตรายเร็วมากฝั่งซ้ายอ่ะอืม
นะ ครับ
อ่าต้องมารอดูเนาะฟอเรสเจอนิวคาสเซิลจะเป็นยังไงแต่สถิติของนิวคาสเซิลกับฟอเรสยังน่าหายห่วงอยู่ยังดูดีอยู่เป็นยังไงครับข้าวโพด
อ่ะ อ่ะ ครับ อืม ก็ อี เอฟ แอล เนาะเจอกันก็อ่าชนะไปเนาะสามประตูต่อสี่ครับผมแล้วก็
อ่ายิงจุดโทษก็คืออ่าครับผม
อืม ครับอ่าแล้วก็มีสองพันยี่สิบสามสองพันยี่สิบสี่อ่าก็ชนะไปสามประตูต่อสอง ครับผมแต่เนี่ยสองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เนี่ยแพ้ไปสามหนึ่ง
ครับ
ครับผมอ่าแล้วก็สองพันยี่สิบสองยี่สิบสามชนะนะครับแล้วก็ยี่สิบสองยี่สิบสามก็ชนะอีกแพ้ไปนัดเดียวก็ถือว่าสถิติเราข่มเลยครับ
อ่า อืม
อืม
ใช่
ครับ
เพราะว่านัดล่าสุดเองก็เพิ่งมาเยือนเนอะในศึกคาราบาวครับกันฤดูกาลนี้เลย
อืม
เสมอในเวลาหนึ่งหนึ่งก่อนที่นิวคาสเซิลจะยิงจุดโทษชนะสี่สาม่
ครับ ใช ใช่ครับ
อ่าเพิ่งเจอกันมาเลยก็ต้องถือว่าตอนนั้นอาจจะเป็นชุดหมุนเวียนทั้งคู่นะทั้งฟอเรสต์ทั้งนิวคาสเซิล
ถูกต้อง ใช่ใช่ ครับ
อ่าแต่ถ้าเทียบจากฤดูกาลที่แล้วอ่ะไปเยือนนิวคาสเซิลก็บุกไปชนะฟอเรสต์ได้สามสองแต่กลับกันเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คแพ้สามหนึ่ง
อืม ครับ นั่นแหละครับ
นะครับอันนี้ เล่นนอกบ้านดีกว่าทั้งคู่
ครับ
อ่าแต่ย้อนกลับไปอีกฤดูกาลหนึ่งนิวคาสเซิลก็ชนะทั้งทั้งเหย้าและเยือนเนาะชนะไปกลับเลย
เยี่ยมเลย ครับ
ก็ต้องบอกว่าสี่นัดห้าห้านัดหลังสุดนิวคาสเซิลชนะสี่แพ้หนึ่ง
นะครับ
เออสถิติคมอยู่คมอยู่
คมอยู่ครับแม่
เออเกมนี้น่าจะน่าจะสู้ได้
ครับ อืม
อ่าโอเคครับทายสกอร์เลยครับข้าวโพด
อ่ะผมให้นิวคาสเซิลชนะไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
อ่าผมคิดกลับนะ <laughs> ผมให้ฟอร์เรสต์เจ้าบ้านชนะสองหนึ่ง
อ่ะ อ่ะได้ได้ครับ
เออด้วยด้วยความที่อ่าอ่าผมมีเหตุผลว่าตอนนี้ฟอร์เรสต์เล่นในบ้านแข็งมากอันที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
และอันที่สองผมมองว่าอ่ะต่อให้นิวคาสเซิลจะชนะเชลซีอาร์เซนอลมาแต่อันนั้นอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คหมด
ใช่ในบ้านครับ
เออแล้วแล้วหลังๆผมมองว่านิวคาสเซิลเล่นเกมเยือนอ่ะเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าล่าสุดก็แพ้เชลซีถูกไหมครับ
อืม ใช่
อ่าในพรีเมียร์ลีกอ่าเพราะฉะนั้นนั้นเนี้ยผมว่ามาเยือนอาจจะสูสีอ่าอาจจะออกดีสุดอาจจะเสมอก็ได้
อ่ะครับ
อืม แต่ผมว่าก็ก็ยังคงพูดคำเดิมอ่ะขึ้นกับลูกแรกลูกแรกใครได้ก่อนมีโอกาส
อืม
สำหรับคู่นี้นะ
ครับ อืม
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอลุ้นกันแฟนนิวคาสเซิลเนาะ
ใช่
ว่าจะไปเยือนฟอเรสต์จะออกมาเป็นยังไง
ใช่เลยครับ อืม
ผมอ่ะ มีข่าวสักหนึ่งข่าวครับของนิวคาสเซิลอัปเดตมาเมื่อคืนที่ผ่านมากาเบรียลเฮซุส
ครับ ครับ
เป็นยังไงครับข้าวโพด
อืม ก็นิว นิวคาสเซิลก็สนใจปีกตัวนี้เนาะครับผมอ่าแต่บางข่าวก็ออกมาบอกเฮ้ยจะแลกกับ อ่าทางอีซักด้วยอะไรอย่างนี้แต่ผมไม่ขายนะผมไม่ขาย
เฮ้ย
ครับอ่าครับ
อันนี้ อันนี้ไม่น่าคุ้มนะแลกกับอีซักเนี่ย
<laughs> ไม่คุ้มไม่คุ้ม <laughs> ครับ
ก็ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคอลวิสันจะโดนปล่อยได้มั้งผมว่าในเดือนมกราถูกไหม
ครับอืม
เออก็เลยเริ่มมีข่าวกับกองหน้าคนอื่นๆเข้ามาเสริม
อืม ครับ
กาเบรียลเฮซุสก็อาจจะเป็นหนึ่งใน shortlist ของนิวคาสเซิล
อืมแต่เมื่อก่อนผมชอบเขานะที่อยู่แบบซิตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ครับผม
อืม
อืม
แต่หลังๆอยู่กับอาร์เซนอลนี่ก็ยังสำรองเลยฟอร์ม drop มาก
พอบอทครับใช่ครับ
อ่าที่ผมบอกอ่ะบอกคลิปก่อนอ่ะซื้อโอซิมเฮงเลยนิวคาสเซิลน่ะนาโปลีขายอยู่แล้ว
เฮ้ย เห็นเล่นแล้วแบบเฮ้ยฮาแลนด์สองอ่ะ
เออซื้อ
ครับ
วิกตอร์โอซิมเฮงเลยนิวคาสเซิลตังถึงอยู่แล้ว
ครับ อืม
คมด้วยเร็วด้วยใหญ่ด้วย
น่าสน นะถึงยุโรปเลยอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ครับ
อ่ารอดูรอดูอันนี้ก็เริ่มเป็นข่าวกับกองหน้าเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วสำหรับนิวคาสเซิล
อืมอืม ใช่ ครับ
เนี่ยโอเคครับข้ามมาฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนัดที่สี่ติดต่อกัน
อ่า
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นนัดสั่งลารุดฟานิสเตอรอยในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราวด้วย
ครับ
เป็นเกมสุดท้ายเจอกับเลสเตอร์ซิตี้
ครับผม
ก็ต้องบอกว่ารุดคุมเกมแรกก็เจอเลสเตอร์ซิตี้ส่งท้ายก็เจอเลสเตอร์ซิตี้
เอาโหครับ
เออ ก็ต้องไม่รู้ว่าเลสเตอร์จะถูกโฉลกกับลุดหรือเปล่า เพราะว่านัดแรกลุดคุมก็เจอเลสเตอร์ในศึกคาราบาวคัพก็ชนะมา
อ่า
ห้าสอง เนาะ
โอ้ท่วมท้นเลย
เกมนี้ก็เออเจอในพรีเมียร์ลีกอีกเจอกับเลสเตอร์เหมือนเดิมก็วันอาทิตย์สามทุ่มเท่ากันเลยนิวคาสเซิลกับแมนยู
ครับ ครับ อะ
เราต้องแยกจอกันดูอีกแล้วข้าวโพด
เออครับผม
เออดูด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวแบบอะไรนะ ส่งสกอร์กันเหมือนเดิม
ได้เลย ครับ
ใครใครสกอร์เท่าไหร่ละอ่า
อะ
ก็ความพร้อมเกมนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอเลสเตอร์ก็ต้องบอกว่า
ใช่
ก็มีข่าวดีเล็กๆอ่าภาพล่าสุดจากเว็บไซต์สโมสรออกมาก็คือลุคชอกลับมาซ้อมแล้ว
โอ้ครับ
อ่าลุคชอกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วแต่ผมคิดว่าเกมนี้ลุคชอน่าจะยังไม่ได้ลงหรอกเพราะว่าเพิ่งกลับมาซ้อม
อืม
กับอีกสองคนที่มีภาพออกมาแบบเต็มๆแล้วก็คือเลนี่โยโร ซ้อมแล้ว
อุ้ย หูเยี่ยมเลย
อ่าแต่คราวนี้ก็ก็น่าจะเหมือนเหมือนเหมือนลุคชอครับก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ลงเหมือนกันเพราะเรียกความฟิตอยู่
ครับ
ไทเรลมาเลเซียก็กลับมาซ้อมแล้วเหมือนกันแบ็กซ้ายเหมือนแมนยูนี่
อืม ที่หายไปนานมาก
เหมือนผมก็ดูดิผมกำลังเออกำลังคิดอยู่ว่านี่ต้อนรับรูเบนอโมริมกันว่าเนี่ยแหมรีบกลับมากันใหญ่เลย
เออนั่นน่ะสิครับ
เออ กับอีกคนหนึ่งที่กลับมาซ้อมแล้วก็คือเมสันเมาส์เพราะว่านัดที่แล้วในศึกยูโรปาลีกก็มีรายชื่อสำรองลงมาเรียบร้อยแล้วด้วยอ่าได้เปลี่ยนตัวลงมาละ
ครับ โอ้โห
แอนโทนีก็กลับมาซ้อมแล้ว
อ่า
ต้องรอดูว่าแอนโทนีจะได้รับโอกาสหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะยากครับช่วงนี้ฟอร์มอามัดกานาโชแรดฟอร์ดถือว่าดีแล้วแอนโทนีน่าจะเบียดยาก
โอ้โห ใช่เลยครับ
ตัวเจ็บอื่นๆก็ก็เหมือนเดิมครับแฮร์รี่แม็กควายอันนี้ยังหายอยู่คอบบี้ไมนู
ครับ
ส่วนคริสเตียนอีริกเซนนะที่เราก็กลับมาลงสำรองได้แล้วเช่นเดียวกันอ่าก็ต้อง
เอ้ย
เกมนี้ผมว่าเฟนิเซลรอยก็น่าจะมีอะไรเยอะขึ้นน่ะเออจากจากสามเกมก่อน
ใช่ใช่ ครับ
อ่านัดหลังสุดของทั้งผลงานนัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับแมนยูก็เพิ่งชนะ
นะ
พี เอ โอ เค ในศึกยูโรปาลีกมา สองศูนย์
โอ้โห
ส่วนเลสเตอร์ซิตี้จากสัปดาห์ที่แล้วก็บุกไปเสมออิปสวิชทาวน์มา
ครับ
หนึ่งหนึ่ง
ครับผม
อิปสวิชเหลือ สิบ คนด้วย อ่า
อืม
อันดับตารางคะแนนแมนยูอยู่อันดับ สิบสาม มีอยู่สิบสอง
ครับ
คะแนน
ครับผม
แข่งสิบนัดชนะสามเสมอสามแพ้สี่
ครับ
ส่วนเลสเตอร์อยู่อันดับ สิบห้า ใกล้เคียงกันเลย
นะครับ
แข่งสิบนัดชนะสองเสมอสี่แพ้สี่แพ้เท่ากัน
ครับ
มีอยู่ สิบ แต้ม
นะ
แต่ต้องบอกโอ้เลสเตอร์นี่เกมรับกระจายมาก แต่เกมลุกยังดีนะ ยิงได้ สิบสี่ แมนยูที่ยิงได้ เก้า เอง
ครับอ่า
อ่าก็ต้องมารอดูเกมนี้ว่าเกมรับกับเกมลุกใครจะดีกว่ากันเนาะแต่ผมว่าคาราบาวครับนัดล่าสุดที่แมนยูชนะ
ได้เลยครับ
ห้าสอง มันนับไม่ได้เพราะเลสเตอร์ใช้สำรองเยอะ
ใช่เลยครับ
อ่าเกมนี้ผมว่าเลสเตอร์ก็น่าจะกลับมาจัดเต็มเหมือนเดิมอ่ะเจมี่วาร์ดี้อะไรก็น่าจะกลับมากันหมดนะครับ
นั่นนะ มากันครบ
อืม
ครับ
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ครับผม
สิบเอ็ดคนแรกที่คาดว่าน่าจะลงสนามครับผมจัดเดิมเลย
อ่า
<laughs> ไม่เปลี่ยนเหมือนกันผู้รักษาประตูก็เป็นโอนาน่าเหมือนเดิมครับส่วนแผงกองหลังต่อให้ลุคชอมาเลเซียกลับมาซ้อมแล้วผมว่าก็
นะครับ ครับ อ่า
น่าจะยังลงไม่ได้ครับก็เป็นดาโลแบ็คขวามาสลาอุยแบ็คซ้าย
ครับ
อ่าส่วนเดลิสกับมาร์ติเนสก็น่าจะได้กลับมาลงยืนคู่ตัวจริงหลังจากยูโรปาลีกได้พักเนาะ
ครับ
ก็เป็นลินเดเลฟกับอีแวนลงมา
ครับ
ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางผมว่าอิลิกเซนก็น่าจะเป็นสำรองก่อนครับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่กับอูกาเต้
อะเลยครับ
อิลิกเซนอาจจะยังไม่ได้ฟิตเต็มถังนะครับอ่าก็ต้องคู่นี้ลงมาก่อนส่วนไมนูเจ็บอยู่ก็ยังกลับมาไม่ได้ เพย์เมเกอร์ก็น่าจะเหลืออยู่คนเดียวครับบรูโน่ฟ
อืม
r นเดสมันไม่มีใครแล้วอะ
ใช่เลยครับ
<laughs> บรูโน่กับตันก็ต้องลงอ่า ส่วนข้างหน้าเนี่ยไม่รู้นะอันนี้ผมแบบอาจจะแอบ
อืม อันนี้แหละครับ
คิดนิดนึงว่าอยากพักกานาโชอ่ะให้อามัดลงก่อน
อ่าใช่
เพราะว่าจากฟอร์มนัดล่าสุดที่อามัดยิงสองลูกใส่ พี เอโอ
ใช่เลย
เคผมว่าฟานิสลอยอาจจะให้โอกาสอามัดก่อนนะครับเพราะกานาโชพักหลังๆผมว่าเขาเสียความมั่นใจไปพอสมควรในระดับหนึ่งเลย
ครับ โอ้ ใช่เลย
จากนัดก่อนเชลซีอ่ะโอ้โหโอกาสเยอะมากกานาโชอ่ะเดี๋ยวยิงไม่ได้
ครับ ใช่ ใช
รวมถึงจังหวะหลายๆจังหวะก็พลาดคือแบบ
่
ควรจ่ายก็ไม่จ่ายควรยิงก็ไม่ยิง
เออ
เออ
ครับผม
รวมถึงการจับบอลอะไรด้วยครับอ่ะเกมนี้ผมก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นอามัดแรดฟอร์ดแล้วก็ฮอยลุนลง
นั่นแหละครับ
แดนหน้า คน
อืม
ก็ต้องมารอดูหรือว่าถ้าพลิกโผจริงๆก็อาจจะเป็นกานาโชลงแทนอามัดอ่ะก็สลับผมผมว่ามันมีแค่สองคนนี้แหละอามัดหรือกานาโชใครจะลงก่อน
อะครับผม
ส่วนตำแหน่งอื่นๆผมว่าน่าจะน่าจะเซตเนี้ยคิดว่าฟันนิสลอยไม่น่าหมุนมากกว่านี้แล้วครับอืม
ครับผม
อ่าส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้จากนัดล่าสุดที่ไปเยือนอิปสวิชทาวน์
อะ ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่าอ่าก็มีผู้รักษาประตูอย่างเฮอร์มันเซนเนาะ
ครับ
ที่ก็ถือว่าค่อน
โอ้ใช้ได้
ค่อนข้างเหนียวอยู่
ครับ
อ่าส่วนกองหลังเนี่ยผมว่าถ้าแมนยูเจาะดีๆน่าจะเจาะได้เพราะทั้งวอลฟาสกับเวสเตอร์การ์ดนี่ช้าทั้งคู่
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
อืม แต่ว่าที่น่ากลัวคือแบ็คขวาอย่างเปเรล่าเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามีความเร็วและเติมเกมดีด้วย
ใช่
อ่า ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางเลสเตอร์อย่างเอ็นดีดีกับวิงก็ต้องถือว่าก็ใช้ได้นะ
เออ ไปได้นะสองคนนี้
เออใช่
ครับ
เอ็นดีดีผมชอบมากนะ สมัยก่อนที่เลสเตอร์เล่นตัว
เออ
top top อะเอ็นดีดีนี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนหนึ่งที่ผมชอบอะ
ใช่ใช่ดีดีเลยครับวันนี้
เล่นหนักเล่นดีมากอืม
ครับ
ส่วนข้างหน้าที่อันตรายก็เนี่ยแหละครับโบนานอตเต้มาวีดีดีแล้วก็เจมี่วาร์ดี้สามคน
ครับ อืม
อ่า ก็ก็ต้องระวังโดยเฉพาะความเร็วของเจมี่วาร์ดี้ต่อให้แก่แต่ยังเก๋าอยู่เร็วด้วย
นั่นแหละครับ
อืม ก็ต้องมาดู speed ของเดลิทกับมาร์ติเนสอาจจะไล่ทันไหม
ครับ
อ่าเกมนี้ผมว่ารัสมัสลาอุยก็น่าจะแบบงานหนักหน่อยมาวีดีดีนี่ก็เร็วในตำแหน่งริมเส้นของเลสเตอร์อ่า
นะ ครับ
ส่วนดารั่วผมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเอาอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
<laughs> ตรงนี้รั่วอะไรกัน
เออ
เออก็ถือว่ายังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่
ครับ
อ่าส่วนตัวสำรองของเลสเตอร์ที่ผมว่าน่าสนใจก็มีอย่างจอร์แดนอายิวนี่ตัวเก๋าเลย
นั่นแหละครับตัวนี้แหละครับ
ตัวลงมา อายิวเนี่ยเป็นตัวยิงแมนยูเนี่ยผมบอกเลยตั้งแต่สมัยพาเลทเนี่ย
ครับ
จะยิงอะไรนักหนาวลงทีไรยิงแมนยูทุกรอบเลยจอร์แดนอายิว
โอ้โห อ่า ครับครับ
เออ เกมนี้นะเป็นตัวสำรองอ่ะหมุนลงมาทางด้านของสตีฟคูเปอร์กุนซือของเลสเตอร์อาจจะเปลี่ยนลงมาก็ได้ หรือก็ไม่แน่อาจจะสตาร์ทสิบเอ็ดคนแรกเลยก็ได้ครับ
อืม ครับ
อ่า ส่วนคนอื่นๆก็มีอย่างอ่า บูบูบาคารีซูมาเล่เอออันนี้เป็นมิดฟิลด์เนาะ
เฮนรี่ อืม
ก็ต้องถือว่าเล่นดีเหมือนกันครับเคซี่แม็กอาเทียอันนี้ก็เป็นดาวรุ่ง
ครับ
นอกนั้นผมว่าก็ยังมีอย่างโอลิเวอร์สกิปอันนี้ก็เป็นมิดฟิลด์นะเจมส์จัสติน
อ่า ครับ
นี่ก็เป็นวิงแบ็กเหมือนกัน ก็ ก็ต้องถือว่าเลสเตอร์ชุดชุดนี้ผมว่าก็เขาก็ถือว่ามีตัวเปลี่ยนเยอะนะข้าวโพด
ใช่ครับอืม
อ่าแต่ก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์กับแมนยูเล่นระบบเดียวกันเลยครับสี่สองสามหนึ่งก็น่าจะวัดกันที่ตรงกลางแล้วแหละตรงกลางใครจะเก็บบอลได้ดีกว่ากัน
นะ ครับ
อ่าสถิติครับห้านัดหลังสุดของแมนยูกับเลสเตอร์ก็คล้ายๆนิวคาสเซิลนะเนี่ยเราคล้ายๆกันหลายอย่างนะเจอกันในคาราบาวฤดูกาลนี้เหมือนกันเลย
อืม อะ
เออเมื่อกี้นิวคาสเซิลเจอฟอเรสต์ก็บุกไปชนะใช่ไหมอันนี้แมนยูก็ชนะเลสเตอร์เหมือนกันห้าสอง
ได้ ครับ
ในคาราบาวคัพฤดูกาลนี้นะครับ
อืม
ส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อ่าแมนยูก็ชนะ
ครับ
สามศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะเลสเตอร์
อะ
หนึ่งศูนย์
ครับ
ฤดูกาลก่อนหน้านั้นก็เสมอในบ้าน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะบุกไปแพ้ สี่สอง ก็ต้องบอกว่าห้าหลังสุดแมนยูก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง
ครับผม อ่า
เออแต่ผมว่าเลสเตอร์ไม่ได้แข็งเหมือนกับแบบชุดก่อนที่จะตกชั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเมื่อก่อนนี้โอ้โห
สมัยนู้นน่ะ ที่มี
สุดยอดอะ
เออที่มีทั้งเจมส์แมดดิสันใช่ไหม่
ใช
มีใครอีกนะที่ย้ายออกไปเกือบหมดแล้ว
โอ้โห มีบานเนี่ย
เออ เออเออมีฮาวิบานฮาวิบานมีเจมส์แมดิสัน
ใช่ ครับ
มีคนหนึ่งที่ย้ายไปอยู่เชลซีอ่ะดูบารี่ฮอลอ่ะเออดูบารี่ฮอลอันนี้ก็เล่นดี
ครับ อืม
นั่นแหละ อืมก็ต้องมารอดูครับนัดนี้แมนยูเจอเลสเตอร์แต่ผมว่านักเตะแมนยูก็น่าจะมีความมั่นใจพอสมควรเพราะว่าชนะมาแล้วนัดหนึ่งในคาราบาวคัพอ่ะ
ครับผม
อ่านัดนี้อีกนัดหนึ่งอ่ะทายสกอร์ครับข้าวโพด
เอ้ยผมให้แมนยูชนะไปสองศูนย์ครับ
อ่าผมให้ชนะสามหนึ่งครับก็วันนี้เราให้เจ้าบ้านเหมือนกัน
โอ้โห ครับ
มีแค่คู่นิวคาสเซิลคู่เดียวนะที่เราให้สลับกัน
เอ้ยครับ
สกอร์เดียวกันมากลับข้างอ่า
อื มครับ
โอเคครับอ่าอันนี้ก็เป็นวิเคราะห์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้เนาะ
ครับ
ก็เราก็พยายามรวบรวมข้อมูลข่าวสารมา อ่าแฟนแมนยูก็
เสิร์ฟให้ทุกคน นะ
ใช่
ครับ
แฟนแมนยูก็ต้องติดตามเพราะว่านี่ก็เป็นนัดสุดท้ายของฟานิสลอยด้วย
ครับผม
ส่วนอนาคตของฟานิสลอยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอรูเบนอโมริมมาว่าจะตัดสินใจยังไง
อืม ครับ
แต่ส่วนใหญ่ผมว่าตอนนี้แฟนๆเนี่ย
ตัวหลักๆเหมือนตัวหลักก็กลับมาได้เยอะนะครับผมของแมนยูครับ
ใช่ครับ ใช่อ่ะฟานิสลอยจะโชคดีว่าตัวหลักเริ่มหมุนกลับมาด้วย
อืม ใช่
อ่าก็ต้องก็ต้องมารอดูว่าลูเบนอโมริมจะตัดสินใจยังไงแล้วก็
ครับ
ผมเชื่อว่าตอนนี้แฟนแมนยูส่วนใหญ่อะอยากให้ฟานนิสลอยอยู่ต่อนะเท่าเท่าเท่าที่เท่าที่ดูอ่านอ่านมาครับ
อืม ครับผม
อ่า ก็อย่างน้อยก็คืออย่างอย่างน้อยก็ให้ฟานิสลอยอยู่ช่วยทีมไปก่อนนะจะจบฤดูกาลนี้ก็ได้พอ
อืม
เมอร์อ่ารูเบนอโมริมอาจจะเอาสตาฟตัวเองมาแบบเต็มแต่ว่าตามข่าวเนี่ยรูเบนอโมริมจะเอาสตาฟตัวเองมาอย่างน้อยสามคนอยู่ละสามถึงสี่คน
ครับ
อ่าก็ต้องมาดูว่าฟานิสลอยจะได้อยู่ในทีมของรูเบนอโมริมหรือเปล่า
ครับ
ครับผมโอเคครับอ่ะ อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงก็เป็นคุยเล่นหลังเกมเนาะ
อะใช่เลยครับ
แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นเบรกทีมชาติก็พักกันแล้วแฟนแมนยูนิวคาสเซิลได้พักก็ไปเชียร์ทีมชาติไทย
อะ มีทีมชาติมานะ อะใช่
อ่า
ไทยสู้ๆฮะ
ผม อ่าทีมชาติไทยก็มีอุ่นเครื่องในบ้านสองนัดนะรู้สึกจะเจอเลบานอนกับทีมชาติลาวมั้งครับสองนัดที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ครับ ใช่ ใช่ ใช่เลยครับ
อันนี้อันนี้ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
อืมอืมครับ
อ่าส่วนทีมชาติอังกฤษก็ไปเชียร์ลุยส์ฮอลกัน
เออใช่ใช่ครับ
<laughs> ของนิวคาสเซิล ได้ติดชุดใหญ่ละ
อืม
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่คุยเล่นหลังเกมครับผม
ครับอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราเลยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ